ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับมื้อนี้มากันแบบคำๆพี่น้องครับเพราะว่าครับบ่าวแหลมกะบ่สามารถคำนวณหวยใส่กันได้เด้พี่น้องครับไทยกับลาวเนาะครับเนาะต้องแยกครับผมครับสำหรับฟันธงครับพี่น้องครับมื้อนี้ต้องขอกราบประทานอภัยก่อนนะพี่น้องเพราะว่าเร่งรีบครับอีหลีครับผมครับเพราะว่าแนวทางเนาะครับเนาะครับต้องเร่งลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้กดติดตามผู้กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะเห็นนะครับเนาะแต่ท่านใดที่ บ่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ทันครับพี่น้องเพราะว่าลงคำขนาดนี้เนาะครับเนาะ ครับสำหรับชุดฟันธงครับพี่น้องในงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อพี่น้องต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี กันทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะครับ สำหรับครับผมครับเลขลาวพัฒนาครับผมฟันธงมื้อนี้ครับผมของบ่าวแหลมครับพี่น้อง ครับ เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะฝากพี่น้อง เอฟ ซี กันทุกคู่ทุกคนครับผมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กับทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยกันนำเด้อพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันเลยครับผมชุดฟันธงครับผม เป็นมือแรกเนาะพี่น้องเนาะครับมือแรกของเดือนใหม่ครับพี่น้อง วันจันทร์ที่หนึ่งกันยายน จันทร์ที่หนึ่งกันยายนเด้อพี่น้องครับวันที่หนึ่งของเดือนเนาะครับเนาะครับก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแหลมครับผมมื้อนี้ครับแตกสี่ตัวเนาะครับเนาะแล้วก็ครับผมแตก สองตัวสามตัวครับผม เสียงสิบ่มีพี่น้องพยายามเบ่งออกมาให้เนาะครับเนาะเสียงเบาต้องขอกราบประทานอภัยไว้ก่อน ครับลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยชุดฟันธงครับลงให้แบบเต็มที่เลยคือกันครับพี่น้องคำนวณเอาไว้ให้พี่น้องกันแล้ว เก้าสองศูนย์สาม ครับ พอมองทางออกไปพี่น้องครับผมแนวทางเนาะครับเนาะ สองศูนย์สามครับผมสามตัวได้พี่น้องสองศูนย์สามครับผมครับฝากพิจารณากันนำ สองตัวครับพี่น้องสองตัวพี่น้องลองจับให้มันได้ มันสิได้อยู่สามคู่เด้อพี่น้องครับ จะมีศูนย์ สอง สอง ศูนย์แล้วก็สอง สามเด้อพี่น้องให้ระมัดระวังเลยแหละแต่บ่าวแหลมจะเลือกฟันให้พี่น้องเพียงสองคู่เน้นๆเลยก็คือ ศูนย์ สาม สอง สาม ครับ เลขวิ่งครับพี่น้องเลขวิ่งนะครับเนาะครับ เลขวิ่ง ครับฟันสามเม็ดเดียวเลยพี่น้องครับสำหรับสายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดเด้อครับผมครับ อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมครับแคปหน้าจอเอาไว้นะครับเนาะกับชุดฟันธงครับผมครับ ลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยครับผมครับสำหรับเลขสี่ตัวครับพี่น้องเก้าสองศูนย์สาม แล้วก็ พี่น้องอย่าลืมครับผมว่า เลขที่ควรระวังนะครับเนาะก็คือ สองสามสองสี่ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแหลมขออนุญาตครับเอาชุดเลขล่างให้พี่น้องนำมาประกบกับศูนย์สาม คือ กะเลข อ่ะขออนุญาตครับให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับอันนี้คือชุดล่างครับพี่น้องครับชุดเลขล่างนะครับเนาะลาวพัฒนาครับผมงวดที่ผ่านมาเข่า แปดเก้าเด้อพี่น้องครับงวดนี้นะครับเนาะคำนวณออกมาแล้วได้ หนึ่งสามหนึ่งสี่ สองสาม สองสี่แคปหน้าจอไว้นำครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับชุดนี้นะครับเนาะบ่าวแหลมเอาลงในกลุ่มครับผมครับเป็นกลุ่ม วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะครับ อันนี้คือชุดที่ลงครับกลุ่ม วี ไอ พี ครับผมครับอยู่ในครับกลุ่มของบ่าวแหลมเนาะพี่น้องครับเหมือนกันเลยครับผมครับมีศูนย์สามแล้วก็สองสามนะครับเนาะครับ เอาแค่นี้ครับพี่น้องมักแค่นี้ชอบแค่นี้ครับผู้ใดมักผู้ใดชอบตามนำบ่าวแหลมพารวยได้เด้อพี่น้องครับสำหรับเนาะครับเนาะครับ เลขรัฐบาลไทยที่ผ่านมาเนาะครับเนาะก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามผู้เพิ่นรับชมเนาะครับเนาะผลงานบ่าวแหลมครับผมครับ พี่น้อง อันนี้คือล่างตรงๆครับพี่น้องฟันสามตัวเดียวเนาะครับเนาะครับฟันสามเจ็ดออกสามหนึ่งครับผมครับ อันนี้เป็นชุดที่ลงกลุ่ม วี ไอ พี ครับพี่น้องฟันล่างสามเจ็ดตรงๆนะพี่น้องเนาะครับออกสามหนึ่งครับผมเพราะว่าลงตัวเดียวบ่มีเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องครับรอติดตามบ่าวแหลมนำเด้อพี่น้องท่านใดเห็นแบบนี้แล้วมักชอบอยากเข้ากลุ่มกะแอดไลน์เข้ามา ไอ ดี ไลน์ครับผมหรือว่าครับผมลิงก์กลุ่มไลน์อยู่ที่เนาะครับเนาะหน้าช่องก็มีเด้อพี่น้องกดเข้ามาได้เลยครับผมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกะขออวยพรให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยกันทุกคนทุกคนครับผมครับสำหรับบ่าวแหลมพารวยครับผมครับขอลาพี่น้องไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม